Day Pass ก็คือจะตกท่านละ แปดร้อย เยน โซนนี้เป็นโซนที่มีพวกขนมหวานของหวานเยอะเลย อืม อร่อย Good morning teaser <laughs> อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้ free day เราก็เดินจากโรงแรมตอนนี้กำลังจะไปที่สถานีรถไฟชินจูกุค่ะ plan ของเราวันนี้ก็คือจะไปที่ฮาราจูกุแล้วก็ไปชิบูย่านะคะ เพราะว่าน้องๆอยากจะไปถ่ายรูปกันที่ห้าแยกนะคะ แล้วก็อยากจะไปหาของกินอร่อยๆ จะเป็นยังไง เพราะนี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่จะได้พาน้องๆขึ้นรถไฟนะคะมาลองดูกันว่าเราซึ่งพูดญี่ปุ่นไม่ได้นะคะ มันจะยากจะง่ายยังไง เดี๋ยวตามไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ สถานีก็คือชินจูกุ station ค่ะ เราจะไปที่ฮาราจูกุนะคะ โดยดูจาก map แล้วมีราคาบอกอยู่แล้ว ตาม map นะคะคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เยนค่ะ เราก็จะหยอดเหรียญเข้าไปในนี้เลยนะคะ โอเค ได้มาแล้วค่ะ รถไฟสายสีเขียวก็จะวิ่งเป็นวงกลมเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นตั๋วแบบว่า Day Pass ก็คือจะตกท่านละ แปดร้อย เยน แต่เนื่องจากวันนี้เต่ากับน้องๆเลือกกันไปว่าจะไปที่ฮาราจูกุ แล้วก็จะไปกันที่ชิบูย่า ซึ่งแต่ละสถานีอ่ะมันแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เยนเอง ก็ตกแล้ว สองร้อยแปดสิบ เยน ก็เลยตัดสินใจว่าค่อยซื้อทีละสถานีนะคะ ก็มันก็จะถูกกว่าทีนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละโปรแกรมที่ท่านเลือกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ฮาราจูกุ
เออ นี่จะต้องเอาใหม่แล้วนะ ฮาราจูกุนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากมาเดินตรง street นี้ทาเคชิตะ street โซนนี้เป็นโซนที่มีพวกขนมหวานของหวานเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเต่าเนี่ยจะพาน้องเจน ซึ่งเต่าก็ไม่เคยมาเดิน แต่ว่าทำ act <laughs> ไปดู เต่าจะพาน้องเจนไปกินอะไรกัน ไป ไป โอเค งั้นเราจะเอาเจลาโต้สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต and cream นะคะ ห้าร้อยห้าสิบ เยนเบอร์ สี่สิบสาม อ่ะ ได้มาแล้วค่ะ นี่ เรามาลองชิมกันดู อืม อืมไอติมอร่อยอ่ะ อืมเรากินสตรอเบอรี่ของตากล้องเราเลยอ่ะ อืม
สูงกับเป็นร้านดัง
เนาะ น้องพาวจ้า น้องมาต่อแถวซื้อสายไหมเป็นไงสายหวานสายหวานได้แล้วค่ะสายไหมได้กินหรือยังคะเดี๋ยวลองชิมชิมชิมให้ดูหน่อย
ด้านบน
ด้านบนเหรอบนสุดเหรออุ้ยมันเป็นจุกๆ
อุ้ย เป็นไงบ้าง
สายไหมไม่มีอะไรนอกจากสายไหม
เอาชิม
จริงมาดูน้องเขาชิมมาดูความแบบน่ารักมีกิมมิกนะ นะเห็นไหม เป็นไง
อืม
อร่อย <laughs> แล้วมาดูเดอะซิทดาวจัดไปเลยแบบกินหมูเห็นไหมการกินที่มีเพื่อนกินด้วยอ่ะคือการทำแบบนี้หุย
โอ้ใครจะกล้ากินต่อ ไปแล้วหกร้อยห้าสิบเยน
ความเป็นกิมมิคหายหมดเลยกินเป็นสายไหมยี่สิบบาทงานวัดเลย
จะบ้าหรือไง
คือมีร้านเครปร้านขนมคือตลอดเลยค่ะนี่เราเจอมาทั้งหมดเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่เครปแล้วนะเดินมาจนถึงครึ่งซอยเลยอ่ะนี่แล้วก็มีอะไรเนี่ยมามาริองมายองเครปไม่รู้อ่านถูกปะนะแล้วก็นี่นี่ด้านหน้าที่เราเห็นนะคะในร้านมัตสึโมโตะตอนนี้ห้างที่ไทยก็เริ่มมีมาแล้วนะคะมัตสึโมโตะเป็นร้านขายผลิตภัณฑ์พวกบำรุงผิวหรือว่าขนมด้วยมีวิตามินซี ดี เอส ซี ถ้าเกิดท่านไหนตามหาวิตามินหรือว่าครีมโฟมล้างหน้านอกจากดองกี้ก็จะมีที่นี่นี่มีคิดแคทด้วยนะคิดแคทคิดแคทคือสมัยก่อนฮิตมากนะคนไทยมาต้องมาซื้อคิดแคทที่นี่มีทั้งที่เป็นรสชีสเค้กนะคะเป็น dark chocolate ชาเขียวสตรอเบอรี่นะคะก็หาซื้อได้ที่นี่เหมือนกันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเยนอ่ะถูกจังถุงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเยนนะคะนี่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 ก็หาซื้อที่นี่ได้เหมือนกันนะคะอุ้ยมีร้านชานมด้วยสินฟู่ถังคุณเคยกินไหมสินฟู่ถังที่ไต้หวันตอนนี้เป็นชานมที่ขายดีที่สุดในเกาะไต้หวันค่ะมีที่นี่ถ้าคุณไม่เคยกินที่ฮาราจูกุมีแล้วฉันจะบอกว่านมเขาเป็นแบบนมมันนมสดมากนมแบบไม่มีความคาวเลยอ่ะตัวไข่มุกเขาอ่ะมีความหวานในตัวแล้วมีความหนึบซึ่งซึ่งไม่ได้หนึบหนึบกรุบอ่ะหนึบนุ่มอ่ะอร่อยมากสินฟู่ถังนะคะถ้าเกิดท่านไหนมาญี่ปุ่นก็มาลองกันได้นะคะ ตอนนี้ถึงแล้วค่ะเราอยู่กันที่ห้าแยกชิบูย่าค่ะอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาเพื่อที่จะมาดูความบันเทิงของการเดินข้ามห้าแยกอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะเดี๋ยวเราจะรอสัญญาณไฟจากตรงนี้ต่อจะพาทุกท่านนะคะไปที่ฮาจิโกะด้วยไปหารูปปั้นน้องชิบะนะคะซึ่งเป็นหนึ่งสัญลักษณ์ของความรักและความซื่อสัตย์ของน้องหมาพันธุ์ชิบะด้วยนะคะหรือว่าน้องฮาจิโกะนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะข้ามไปแล้วคือสัญญาณไฟนะคะตอนนี้รถกำลังวิ่งอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะคะพร้อมเลยนะเตรียมตัวนะคะเดินไปพร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลยข้ามไปฝั่งนู้นไปเชิญค่ะ อันนี้ใช่นี่ป่ะใช่เรื่อง Alice in Borderland ป่ะเนี่ยห้องน้ำเนี่ยสถานีเนี่ยที่อยู่ดีเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ออกมาแล้วหายไปเลยอ่ะแต่เราจะไม่เข้าถึงเราจะปวดเพราะเรากลัวว่าทุกคนจะหายไป คนเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าคนก็อยากจะมาถ่ายรูปอ่ะมาดูน้องหมานะคะถึงแล้วค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ารูปปั้นนะคะของสุนัขที่ซื่อสัตย์ที่สุดนะคะของชาวญี่ปุ่นนั่นคือเจ้าฮาจิโกะนั่นเองนะคะซึ่งรอเจ้าของเป็นเวลาเกือบสิบปีที่สถานีรถไฟชิบูย่าเพราะว่าปกติแล้วเวลาที่เจ้าของกลับมาค่ะหลังจากทำงานมาแล้วก็จะเขาจะมารอทุกวันแต่อยู่ดีวันหนึ่งเนี่ยเจ้าของก็เกิดเสียชีวิตกระทันหันนะคะเลยไม่ได้กลับมาที่สถานีรถไฟในวันนั้นค่ะกลายเป็นว่าเจ้าฮาจิโกะก็ไม่รู้ว่าการที่ไม่กลับมาเนี่ยคืออะไรก็เลยเฝ้ารออยู่อย่างนั้นค่ะเป็นเวลาเกือบสิบปีจนกระทั่งตัวเองเนี่ยก็เสียชีวิตไปเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเวลาที่เขามานั่งรอก็ไปที่สะดุดตาเนาะคนก็มาพบเห็นมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากที่น้องเขาเนี่ยนะคะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้มีการเก็บนะคะตัวศพของเขาหรือร่างของเขาเนี่ยนะคะไว้ในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะของตัวอุเอโนะด้วยนะคะก็เลยได้เป็นหนึ่งในรูปปั้นที่ขึ้นชื่อและเป็นจุดแลนด์มาร์คนะคะของชิบูย่าด้วยค่ะ ในที่สุดนะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะหลังจากที่ตอนเช้านะคะเราเริ่มจากโปรแกรมของการเดินจากโรงแรมนะคะตรงวอชิงตันชินจูกุของเราเนี่ยนะคะไปที่สถานีรถไฟชินจูกุนะคะก็เดินไม่ถึงสิบนาทีเลยก็ถึงแล้วนะคะแล้วก็นั่งรถไฟต่อไปแค่สองสถานีนะหนึ่งร้อยสี่สิบเยนค่ะพวกเราไปลงกันที่ฮาราจูกุแล้วก็เดินต่อไปที่ชิบูย่านะคะกับนั่งรถไฟค่ะจากชิบูย่ามาลงที่ชินจูกุหนึ่งร้อยหกสิบเยนเท่ากับวันนี้นะคะเที่ยวทั้งสองแหล่งเลยได้ไปทั้งห้าแยกชิบูย่าด้วยนะคะได้ไปกินของหวานอร่อยๆด้วยนะคะทั้งสองย่านเลยนะก็หมดค่ารถไฟวันนี้ไปเพียงแค่สามร้อยเยนเท่านั้นเองนะคะถือว่าคุ้มมากแล้วจากนั้นเนี่ยพอมาถึงชินจูกุปั๊บก็มากินวิ่งย่างค่ะแล้วตอนนี้ก็ยังคงเหลือเวลาของการช้อปปิ้งอยู่นะคะย่านช้อปปิ้งนี้นะก็จะอยู่ถึงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วแต่บางจุดแต่ว่าพวกรองเท้าเสื้อผ้าร้านมาซูโมโต้ต่างๆเนี่ยประมาณสามทุ่มนะก็ทยอยปิดหมดแล้วนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเราก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนสำหรับโปรแกรมวันนี้พรุ่งนี้ยังมีเที่ยวอีกนะคะไปกันที่เมืองนิโก้จะสวยงามอลังการแล้วมีวัฒนธรรมอะไรให้เราเรียนรู้ได้อีกอย่าลืมติดตามกันนะคะไปช้อปปิ้งกันนะ